สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่าน ขอบคุณกับการติดตามมากมาย และก็ขอบคุณที่เลือกช่องทางนี้นะครับ ในการที่จะออกรถสักคันหนึ่ง ให้กับเราที่มันราคาถูกและคุ้มค่าจริงๆกับตัวท่านนะครับ แอดมินเองวันนี้มานำเสนอในรถคันหนึ่งที่ต้องบอกว่า ถ้าเป็นรถที่สมรรถนะดีที่สุดในเครื่องสันดาปตอนนี้ ถ้าเป็นกลุ่ม SUV ต้องให้คันนี้นะครับ เพราะนักรีวิวรีวิวมาแล้วทุกค่ายนะครับ ทุกช่องนะครับว่าต้องยกให้คันนี้เต็ม 10 เลยก็คือ Mazda CX 30 นั่นเองครับ เครื่อง 2.0 นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปครับ ปี 2020 ไมล์น้อยมากๆเลย ไมล์เพียงแค่ 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เป็นสีแดงเมทัลลิก เป็นสีพิเศษเฉพาะ Mazda เท่านั้นเองนะครับ คันนี้เนี่ยนะครับผมได้เคยมีโอกาส test ของเพื่อนผมนะที่ทำงานด้วยกันเนี่ย ผมบอกเลยครับว่ารถที่ผมขับอยู่เนี่ย โอ้โห รู้สึกว่า ไกลจากรถเขามากเลยนะครับ เพราะว่าช่วงล่างเขา firm มากนะครับ แล้วก็เหยียบเป็นมาแซงได้โดยไม่ต้องห่วงกังวลอะไรเลยนะครับ แล้วก็ระยะการเบรกเนี่ยถือว่าเมื่อแตะหรือกระทืบลงไปในคันเร่ง หรือว่าคันเบรกของเราเนี่ยมันตอบโจทย์และมันรวดเร็วจริง ๆนะครับ และดีไซน์มันมีความหรูหราทันสมัย แล้วก็ได้ชุดเครื่องเสียงที่ต้องบอกว่า number one เลยเหมือนรถยุโรปซื้อเบนซ์ซื้อ BMW เลยนะครับ ดังนั้น CX 30 เนี่ยเป็นรถ SUV ที่ผมให้คะแนนเต็มนะครับ แต่ว่าก็คงจะไม่เทียบในเรื่องของรถที่เป็นพวกไฮบริดนะ หรือว่ารถที่เป็นพวกEV นะครับผม แต่ถ้าเป็นสันดาปล้วนๆ เครื่องแรงๆนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลย ดังนั้นวันนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยไมล์น้อย แล้วก็ประวัติดีเป็นแบบเหมือนน้องๆป้ายแดงเลยนะครับเพื่อนๆ ผมก็อยากจะเชียร์นะว่าประหยัดเงินไปประมาณ 400,000นะครับ เพราะว่ารถคันนี้จริงๆแล้วมันประมาณ1.2 ล้านนะตัวท็อปถ้าเป็นป้ายแดงนะครับ ถ้าเราสู้ไหวเราไปได้ก็ไปป้ายแดงเลย แต่ถ้าเราบอกว่าอยากได้จริงๆ อยากได้รถที่ number one รถที่มันดีๆ จริงๆเนี่ย คือแบบไซส์พอดีพอดีไม่ได้ใหญ่อ้วนมากนะฮะ เพราะถ้าใหญ่อ้วนมากบางทีการแซงการเร่งเนี่ยก็เป็นอุปสรรคนะเพื่อนๆ บางทีเราอาจจะใช้เป็นพวกปาเจโร่นะครับ พวก โตโยต้านะครับฟอร์จูเนอร์อะไรพวกนี้มันอาจจะใหญ่ตอบโจทย์ในครอบครัวใหญ่ๆ แต่ว่าเวลาเร่งมันก็หวาดเสียวเหมือนกันนะเพื่อนๆ ดังนั้นรถ SUV ขนาดย่อมเนี่ยผมก็ยังเชียร์ CX 30 นะครับ ใครสนใจนะครับ รถจอดอยู่แถวกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็ทักไลน์ไปด้วยแล้วกันนะครับ 0885845375 โทรมาเร็วนะครับ รถดีๆ แบบนี้ประหยัดเงินในกระเป๋าพอสมควรเลยนะ 400,000 บาทผมว่าประหยัดเยอะเลยเอาไปทำอย่างอื่นมากมายเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นใครที่สนใจก็ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนเดือนละประมาณ 15,000นะครับ15,000นิดๆนะครับฟรีดาวน์ด้วยนะครับ ถ้าเรามีเงินดาวน์เติมลงไปก็จะลดลงมาพอสมควรนะเพื่อนๆ สนใจรีบทักมาเลยนะกับ CX 30 2.0 SP ตัวท็อปนะฮะไมล์น้อยๆ สวยๆ สีแดง โอ้โห ต้องบอกว่า ว้าวเลยนะครับ